เดินตรวจครับ ลมเลยไม่ไปข้างนอกนะครับผม ใส่ตรงที่ ร่องน้ำนี่แหละครับ ลมก็จะแรงนิดนึงครับ นี่แหละครับสาเหตุที่ ปักข้างนอกไม่ได้ต้องปักตรงที่มันลมนิดนึง พาเดินตรวจครับนี่ครับใส่อย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับผม เดินตรวจก่อนกลับบ้านครับ ถ่ายไปด้วยปักไปด้วยนี่ทั้งคนทั้งมือถือนี่มันจะร่วงลงนะครับ เดินตรวจเลยครับ ก็ปักไปอย่างนี้นะครับผม ด้านนู้นมันยังลึกอยู่ครับ ไม่ใช่ว่ามันแห้งนะครับผมที่เขาขุดลอกเขามาเอาดินขึ้นนะครับเขาทำเป็นคูน้ำนะครับแล้วเขาเอาขนขึ้นไม่หมด มันก็ ไม่ทันนะครับฝนมาก่อน นี่ครับ เดินตรวจค่อยกลับบ้าน นี่ ครับ ปักเสร็จก็พาเดินตรวจเลยครับ มาเดินด้วยกันครับนั่งก็ได้ครับผมพาเดิน ให้ชมก็ได้ครับผม ปักไว้อย่างนี้ครับ เป็นแถวเป็นแนวอย่างนี้ครับ เดินครับเดี๋ยวก็มืดก่อน รีบเดินครับผม อย่าบอกนะว่า นู่นครับผม แล้ว เข้าป่านะครับผม ไม่ใช่ป่าหิมพานต์นะครับผม ป่ายีราฟครับผม มุดมุดครับมุด โอ้ย ขอโทษนะครับ มุดอย่างเดียวครับ นั่นหลังหนึ่ง ต้องมุดครับผม เพราะว่าหนาขึ้นเยอะเหลือเกิน นี่ครับ ปักอย่างนี้แหละครับผม เดี๋ยวกลางคืนก็ เดี๋ยวจะถ่ายลงคลิปวิดีโอให้ดูนะครับผม ขอบคุณนะครับ ปักไปอย่างนี้แล้วครับ เดินไปอย่างนี้ครับ บรรยากาศอย่างนี้ก็น่าจะมีครับปลาดุก ปลา กด ใส่ลงน้ำครับมันจะได้ไม่มี คลื่นยักษ์ครับผม มาแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ ไปได้ คุยกับเพื่อนได้ว่ามีคนกดไลค์ให้นะครับผม เนี่ยปักไปอย่างนี้แล้วครับผมเดี๋ยวกลางคืนมันก็ขึ้นมากินเองนะครับ เพิ่งมาใส่ครั้งแรกครับปีนี้ครับ เนี่ยใส่ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่มันก็จะเป็น นี่ครับ หางครับเกาะที่หางมันครับผม ครับผม นี่ครับน้องแซบนัวครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ รีบปักเสร็จก็รีบถ่ายก็รีบกลับบ้านครับ โอ้ครับ นี่ครับปักไว้อย่างนี้นะครับ ต้นน้ำครับไม่มีประโยชน์อะไรครับกินก็ไม่ได้ครับ ต้นน้ำสูงเลยครับ นี่ครับปักไว้งั้นนะครับผม ตอนเช้าก็น่าจะไม่เหี่ยวนะครับ น่าจะได้ไม่ต่ำกว่าตัวหนึ่งครับผม มุดไปเรื่อยๆครับ โอ้ต้นนี้ นี่ครับ ลมแรงครับก็เลยไม่ไปปักด้านนู้นครับด้านนู้นคลื่นยักษ์ ก็ปักมาแบบนี้แล้วครับผม ไม่กินโชว์สักตัวหน่อยเหรอ นี่ครับ อาทิตย์ก็สวยดีครับ เนี่ยครับ เดินไปเรื่อยครับมุดครับโผล่ขึ้นไม่ได้ครับหนามครับ <coughs> ก้มไปก้มมาปวดเอวครับ นี่แหละครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ร่องนี้ได้ปักหรือเปล่าเนี่ย ทำนี้ให้ดูนะครับผม มุดไม่ได้ครับต้องถอย ขอบคุณครับ นี่ครับ ต้องลองมาดูแบบนี้ครับผม ครับผมถ่ายก่อนกลับบ้านนะครับ อันนี้ครับผม มันเป็นลักษณะนี้ครับ ประมาณ70หลังครับ รีบเดินครับผม ครับผม ปักใหม่ๆอย่างนี้ก็ มันน่าจะตกใจนิดนึงครับเพราะมันไม่เคยเจอลูกออส นี่ครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อนนะ ฝั่งนี้ก็ใส่ครับ โอ้โหบรรยากาศ เอามาดูเต็มๆครับ นี่ครับด้านนี้ก็ปักนิดนึงครับ นี่ครับ รถปักไปถึงนู่นครับเดินไปนู่นครับ ไม่มีใครไม่รู้นะครับผม ไม่ต้องเดินไปอยู่ครับผม เผื่อหลังไหนมันกินนะครับ นะครับขันเบ็ดนะครับผม ต้องซูมดูครับผม เดินไปเมื่อซูมไม่เห็นครับ มันต้องเดินลงไปเลย อะไรอ่ะ นะครับเดี๋ยวกลางคืนมันก็ขึ้นมาเองนะครับ ไปดูต่อครับ ลมแรงมากเลยครับหนาวด้วย ขึ้นไปที่เดิม หมดแล้วครับ เพิ่งปักเสร็จครับ ปักเสร็จก็ถ่ายเลยครับ ถ้ามีคนถือมือถือให้นั่นก็จะไล่ตั้งแต่ปักเบ็ดนู่นแล้วครับ รีบเดินนะครับ นี่ครับคันเบ็ด นี่ครับ บิดเจ้านะครับผม เพิ่งปักเสร็จครับ จะรีบกลับบ้านนะครับ ป่าหนามเยอะเหลือเกิน เอาตัวนี้ ยังไม่ได้หลุดซะแล้ว โอ้ ดูมันดีครับผม เห็นเหลือตัวสุดท้ายพอดี แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ใส่เหยื่อนิดนึงก่อน ทำไมไม่ได้จังอ่ะ ดีมีสเปรย์ตัวนึง นี่ครับ รีบเดินกลับบ้านครับ หนามครับหนาม มุดมุดครับมุดมุดไป มุดไป โอ้ย นี่นะครับ นี่ครับ ไม่ต้องห่วงครับใส่นี่ก็ ผลงานน่าจะไม่ต่ำกว่าตัวหนึ่งครับ ถ้าต่ำกว่าตัวหนึ่งนี้ผมไม่ได้อะไรเลยนะครับ มันน่าจะไม่ต่ำกว่าตัวหนึ่งครับ รอดูผลงานผมแล้วกัน นะครับจะรีบเดินกลับไปแล้วครับผม ไปด้านไหนอ่ะเข้านี้ก็ได้เอา ไป นั่งดูเฉยๆนะครับผมจะมุดให้ดูเองครับมุดหนามนี่ครับผม นี่ครับ มันจะมุดมาด้วยนะครับเดี๋ยวเกาะจมูกครับเดี๋ยวหาว่าผมไม่ช่วยนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดินไปแล้วครับผม อย่าเพิ่งปักนะครับผม นี่ครับ นี่ครับมันก็ลอยอยู่ครับมันก็ลอยอ่องลองอยู่ครับเหยื่อครับ ปีไว้เพิ่งเดี๋ยวน้องขึ้นกดไลค์ก่อนนะครับผม นี่ เดี๋ยวถึงนี่ก็ จะลงไลฟ์แล้วครับผม อะไรอะอะไรนั่นน่ะอะไรอะอะไรอะตัวไอ้ไรนะ ตัวไอ้ร้อยตัวไอ้ร้อย ตัวไอ้ร้อยโอ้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  โอ้อะไรอะเอาขึ้นมาเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจ้าจ้าจ้าโอ้จ้า พี่เอ้ย ตัวไอ้ร้อยตัวไอ้ร้อยตัวไอ้ร้อยอันนี้ ตัวไอ้ร้อยอันนี้ ตัวไอ้ร้อย ตัวไอ้ร้อย ตัวไอ้ร้อยเอาดิ เอาไฮไลท์สักนิดนึง ตัวไอ้ร้อยตัวไอ้ร้อย เนี่ยผมว่าแล้วฝีมือผมนั้นได้ไม่ต่ำกว่าตัวหนึ่งเชื่อผมไหมเอาเชื่อหัวเอกหลังคาแดงเหอะ ปัตโต้ไอตัวไอ้ร้อยเหรอนี่ นี่ตัวไอ้ร้อยเหรอนี่ ตัวไอ้ร้อยอ่ะ ขาวจั่วเลยขาวจั่วเลยขาวจั่วเลยใส่เข้าไป เหยื่อก็หมดแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วจะเก็บ อุ้ย เกือบไม่ได้ครับผม เกือบไม่ได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง เฮ้ย แหม ถ้าคนห้วยพึ่งไม่เข้ามานี่ไม่ได้เลยนี่ โอ้ยมึงอย่ากัดเดี๋ยวเฮ้ย เออ โอเคเฮ้ย นี่ครับ ผมก็กัดฟันไปด้วยครับ มันแข็งฮะ นี่ครับ ไอ้ไรอ่ะ เก่งจริงยกข้ามของมาดิ ของแท้เหลือเกินเนาะรถเขาเนาะ แล้วจะผ่อนทำไมอ่ะเขาโค้งไปดิ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวแป๊บนึง หมดเหยื่อแล้วครับ ไม่มีเหยื่อใส่แล้วก็ปักไว้ก่อน โอ้ยโอ้โห ใส่เข้าไป ไป นี่บอกแล้วฝีมือไม่ต่ำกว่าตัวนึง อ้าว อะไรอ่ะ เสียงซะตกใจเลย อ้าว นี่หลังนี้ครับเจิมก่อนเพื่อนเลยครับ ไปครับผม ได้ก็ตัวหนึ่งครับตัวนี้ก็ประมาณ น่าจะครึ่งโลได้ครับ ไปต่อครับไปเอ้ยไม่ใช่ เดิน เห็นไหมครับตัวบักเอฟเลยครับตัวบักเอฟเลย มาเดี๋ยวโม โอ้ย จะตกน้ำ โอ้โห เดี๋ยวเข้าไปดูนิดนึง ว้า มันเกาะ เฮ้ยบังอาจเกาะหัวหลังคาแดงทำไม นี่ก็หลังนี่มัน เดี๋ยวมันก็จะโกงแบบนั้นแล้วครับผมถ้ามันกินนะครับถ้ามันไม่กินก็คือมันจะนิ่งเหมือน คันแถวนี้นะครับผม ทำกินปุ๊บโก่งปั๊บเลยนะครับเบ็ดผมนะครับผม เบ็ด แถวนู้นเป็นอย่างนี้ไหมครับถ้ากินปุ๊บโก่งปั๊บ นี่ครับถ้ามันไม่กินมันก็นิ่งนะครับผม ถ้าว่ามันกินนี่เบ็ดผมจะออโต้ครับมันจะโก่งไปด้วยเลยครับผม แหมพูดว่าเราพูดเล่นนะเนี่ย นี่ครับมันไม่กินครับมันจะเป็นอย่างนี้เฉยๆครับตราบใดที่ว่ามันกินเนี่ยคันจะโกงปุ๊บ ไปแล้วครับตัวหนึ่งครับผม กลางคืนนี้ นี่ครับ ได้ครับตัวนี้ครับผม เดี๋ยวไปดูที่ กระต๊อบผมดีกว่า รถก็จอดไปข้างบนครับผม เนี่ยนะครับผมค่าเดินเหนื่อยครับ ได้คืนแล้วครับ ค่าลูกออสครับ40 เหรียญ นี่ เบื่อโซฟามาเถียงนากันดีกว่า เอาไปจำบึด อ้าวชิบหายแล้วมันจะบึดใส่กูแล้วเฮ้ยพอแล้วเฮ้ย มาเร็ว มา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  มาเร็ว มา มามา มาเร็ว วิ่ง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  เพื่อนผมครับเพื่อนผม เอาเอาเอา มาเอา จะเอาป้าเลยมึงอ่ะ นี่ครับ บอกอีบเลยครับ ขอลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับผม ขาวมาเร็วมานี่ ขาวมานี่ ยกมายกมายกมา ไอ้พวกหน้าหมานี่ ไอ้พวกหน้าหมาจริงๆนะเนี่ย อันนี้ก็หน้าหมาเนี่ย อันนี้ก็หน้าหมาแต่มันขาว ครับ ขอลงก่อนนะครับผม มืดแล้วครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ เบิดจำเบิดเลยอะเบิดจำเบิดเลยตัวนี้ครับผม นี่ครับ ทีเด็ดครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวกลับแล้วครับผม ไลฟ์หน้าพบกันใหม่ครับ ลาก็ด้วยภาพนี้ครับผม